เผยโฉม vivo S20 Series ทางการแล้ว เตรียมเปิดตัวที่จีน 28 พฤศจิกายนนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีการเผยทีเซอร์ vivo S20 Series ออกมาแล้วนะครับล่าสุด vivo ก็ได้เผยโฉมทางการของทั้ง 2 รุ่นนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยเราจะได้เห็นตัวเครื่องทั้ง 2 สีคือ สีม่วง และสีทอง ส่วนดีไซน์ยังคงคล้ายกับ vivo S19 Series เดิมนะครับ ที่มีกล้องหลังวงกลม พร้อมลวดลายฝาหลังสุดสวยอีกด้วยครับ นอกจากนี้เรายังได้เห็นภาพโปรโมทของ vivo S20 Series ร่วมกับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดที่เป็นนักเทนนิสสาวชาวจีน ที่เพิ่งร่วมงานกับ vivo X 200 Series ในจีนด้วยครับ ซึ่งมีตัวอย่างภาพถ่ายที่ถ่ายจาก vivo S20 Series มาอีกด้วยครับ เรียกว่ายังคงเน้นที่เรื่อง Portrait ได้อย่างน่าสนใจเหมือนเดิมสำหรับ vivo S20 Series ตอนนี้ก็เปิดให้สั่งจองที่จีนแล้ว ส่วนวันเปิดตัวก็จะจัดขึ้นในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ครับ